โพกค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ กระเทียมก็หั่นเสร็จแล้วนะคะเนื้อหมู เกลือป่นนะคะ หมดหกห่อค่ะ บางห่อก็มีพริก บางห่อก็ไม่มีพริกนะคะ หอมหอมค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูวรรณนะคะ จากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ ช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการทำอาหารและก็ชีวิตประจำวันนะคะสำหรับวันนี้ครูวรรณจะมาทำอาหารค่ะ เมนูที่จะทำสำหรับวันนี้ก็คือ เอ่อ แหนมหมูทอดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ นี่เป็นหมูส่วน ส่วนท้องนะคะ ใกล้ๆกับท้องไม่ใช่ส่วนสะโพกค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ กระเทียม พริกไทย น้ำตาล ผงปรุงรสดีนะคะ รสหมูค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำหมูไปหั่นก่อนนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการห่อค่ะ มีถุงพลาสติก แล้วก็ยางรัดของนะคะ การหั่นเนื้อหมูนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกันค่ะ เหตุที่หั่นให้มันเท่ากันเพราะว่า เวลาทอดจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ จะมีมันปนด้วยค่ะเวลาทอดจะได้อร่อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตำนี่ค่ะ พริกไทยค่ะ ใช้ทั้งพริกไทยขาวและพริกไทยดำนะคะ หรือเราจะใช้พริกไทยป่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใช้พริกไทยเม็ดมันจะมีกลิ่นหอมมากกว่านะคะ ตำให้แหลกนะคะ เราจะตำให้แหลกประมาณนี้นะคะ ไม่แหลกมันเป็นผงมากมายนะคะ มาโขลกกระเทียมนะคะ ล้างน้ำแล้วนะคะ แกะ อันนี้เป็นกระเทียมจีนนะคะ แกะให้ติดเปลือกบ้างนะคะ โขลก อย่าให้ละเอียดเกินนะคะ พอหยาบๆค่ะ เราก็จะตำให้แหลกประมาณนี้นะคะ ไม่แหลกมากค่ะ ต่อไปเราจะมาขยำหมูกับส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ มีกระเทียมค่ะ เกลือป่นนะคะ น้ำตาลค่ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยป่น แล้วก็ผงปรุงรสรสหมูนะคะ สุดท้ายก็คือนี่ค่ะ ข้าวเหนียว ซึ่งเราล้างน้ำแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ขยำส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาห่อแหนมหมูกันนะคะ เราจะตักใส่ถุงค่ะ ใส่ลงไปตรงก้นถุงนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ลมออกให้หมดค่ะ แล้วก็มัดด้วยหนังยางนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะใส่พริกทอดลง เอ้ย พริกขี้หนูลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ การห่อแหนมหมูทอดของเรา ได้ทั้งหมดหกห่อค่ะ บางห่อก็มีพริก บางห่อก็ไม่มีพริกนะคะ เดี๋ยวควรจะทำ จะนำแหนมหมูทอดนี้ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลาสองวันค่ะ เพื่อให้มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมาก ก็ทิ้งไว้สักหนึ่งวันก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากๆก็ทิ้งไว้สักสามถึงสี่วันนะ ยิ่งทิ้งไว้นานมันก็จะยิ่งมีรสเปรี้ยวเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ในวันที่ควรนำหมูมาทอดนะคะ อันนี้ก็ครบสองวันแล้วนะคะ เราจะมาทำการทอดแหนมหมูของเรานะคะ แต่ว่าทอดไม่หมดค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมด ที่เหลือจะไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ถ้าไว้ข้างนอกเดี๋ยวจะเปรี้ยวจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะ แหนมหมูที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวจะทอดสักสอง สองก้อนนะคะ เดี๋ยวกินไม่หมดค่ะ แล้วก็เตรียมกระเทียมกับพริกไว้ด้วยนะคะ เมื่อทอดนี้ใกล้สุกเดี๋ยวเราจะใส่ค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วนะคะ รอน้ำมันเดือดนะคะ เราจะใส่หมูลงทอดค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วจะใส่หมูลงไปค่ะ เมื่อหมูเหลืองแล้วนะคะ เราจะใส่กระเทียมลงไปค่ะ เพื่อให้กรอบเข้าเข้ากันนะคะ ให้มันสุกพร้อมกันค่ะ แล้วก็พริกค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวปิดไฟตักขึ้นค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ แหนมหมูทอด หอมหอมค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แหนมหมูทอดของเรา เตรียมช้อนมา เตรียมช้อนมาชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลย หอมหอม อืม กลิ่นหอมมากเลย อร่อยค่ะ เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ ออกรสชาติเปรี้ยวกับเค็มนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมมากเลยค่ะ ใช้ได้ค่ะ สูตรนี้ใช้ได้นะคะ ก็ครูวรรณก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะไปกินแหนมหมูทอดต่อกับแม่นะคะ ฝากทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวรรณในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ